ในโลกใบนี้เต็มไปด้วยอาชีพมากมายที่เราคุ้นเคยดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นครู หมอ วิศวกร หรือพนักงานออฟฟิศ แต่ในอีกมุมหนึ่งกลับมีอาชีพบางอย่างที่ทั้งแปลกแหวกแนว และไม่คาดคิดว่าจะมีอยู่จริง ซึ่งอาชีพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ ความต้องการเฉพาะเจาะจงของสังคม และบางครั้งก็มาจากวัฒนธรรม ความเชื่อ หรือแม้แต่ความบันเทิงของผู้คน วันนี้เราจึงอยากขอพาทุกท่านไปรับชมอาชีพแปลกๆจากทั่วโลกที่คุณอาจไม่คาดคิดว่าจะมีอาชีพเหล่านี้อยู่ด้วย ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย 1. อาชีพรับจ้างร่วมงานแต่ง อาชีพรับจ้างร่วมงานแต่งเป็นอาชีพที่เกิดขึ้นมาจากความต้องการของคู่บ่าวสาว ที่ต้องการให้งานแต่งของตัวเองนั้นดูคึกคักและมีแขกจำนวนมาก ซึ่งผู้ที่จะรับจ้างร่วมงานแต่งจะต้องสวมบทบาทเป็นแขกในงาน ไม่ว่าจะเป็นญาติ เป็นเพื่อน หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานของคู่บ่าวสาว โดยผู้ที่จะทำอาชีพนี้จะต้องวางตัวให้เหมาะสม พูดคุยกับแขกคนอื่นอย่างสุภาพ และสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานขึ้นภายในงาน บางครั้งอาจต้องร่วมถ่ายรูป อวยพรคู่บ่าวสาว หรือช่วยงานในพิธีการต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งอาชีพนี้จะต้องอาศัยทักษะการเข้าสังคม ความสามารถในการปรับตัวและการรักษามารยาทที่ดี โดยผู้รับจ้างควรจะมีการสื่อสารและตกลงบทบาทให้ชัดเจนกับผู้ว่าจ้าง เพื่อให้การแสดงออกภายในงานเป็นไปตามความต้องการของผู้ว่าจ้าง ทำให้งานแต่งดำเนินไปอย่างราบรื่น และสร้างความประทับใจให้แก่ทุกฝ่าย ส่วนเรื่องค่าจ้างนั้นก็ขึ้นอยู่กับบทบาทที่ได้รับภายในงาน และจำนวนชั่วโมงงานที่ทำไปจริงๆ มีตั้งแต่ราคาหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าผู้รับจ้างร่วมงานแต่งจะมีบทบาทเฉพาะหรือใช้เวลาที่ยาวนานกว่าเป็นพิเศษหรือไม่ แต่สิ่งที่ต้องชัดเจนที่สุดนั่นก็คือ เรื่องของสัญญาและขอบเขตของบทพูดที่ผู้ว่าจ้างมีเอาไว้ให้กับผู้รับจ้างร่วมงานแต่งนั่นเองครับ 2. นักขอโทษมืออาชีพ นักขอโทษมืออาชีพเป็นอาชีพแปลกๆที่หลายคนอาจไม่ค่อยรู้จักกันในเมืองไทย แต่มันกลับเป็นอาชีพที่รู้จักกันดีในต่างประเทศ ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น โดยบริการนี้มีขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ไม่สามารถเผชิญหน้ากับการขอโทษด้วยตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลในเรื่องของความกลัว ความเขินอาย หรือแม้แต่ความขัดแย้งที่รุนแรง โดยบริษัทที่ให้บริการจะส่งพนักงานไปทำหน้าที่ขอโทษแทนในสถานการณ์ต่างๆ เช่น การขอโทษลูกค้า การขอโทษคนรัก หรือการขอโทษเพื่อนร่วมงาน ดังนั้นผู้ที่จะประกอบอาชีพนี้ได้ จึงจำเป็นที่จะต้องมีทักษะในการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม เข้าใจหลักจิตวิทยา มีความสามารถในการเจรจาไกล่เกลี่ย โดยนักขอโทษมืออาชีพ จะต้องเรียนรู้วิธีการขอโทษที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ นับตั้งแต่การโค้งคำนับในองศาที่ถูกต้อง การเลือกใช้ภาษาในการพูด การแสดงออกทางสีหน้า และท่าทางที่แสดงถึงความจริงใจ แม้จะฟังดูแปลกสำหรับหลายคน แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของวัฒนธรรมการขอโทษ และการรักษาความสัมพันธ์ในสังคมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ 3. นักชิมอาหารสุนัข นักชิมอาหารสุนัขเป็นอาชีพที่มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยง โดยจะทำหน้าที่ในการทดสอบคุณภาพและรสชาติของอาหารสุนัขก่อนที่จะมีการวางจำหน่าย ซึ่งผู้ที่จะประกอบอาชีพนี้ได้ จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการโภชนาการของสุนัข เข้าใจมาตรฐานในการผลิตอาหารสัตว์ และมีประสาทสัมผัสที่ไวต่อรส กลิ่น และเนื้อสัมผัสของอาหารเป็นอย่างดี โดยสิ่งที่นักชิมอาหารสุนัขต้องทำก็คือ การชิมและการประเมินคุณภาพอาหารในด้านต่างๆ เช่น ความกรอบ ความนุ่ม ความเข้มข้นของรสชาติและกลิ่นเป็นต้นนะครับ และถึงแม้ว่าจะไม่ต้องกลืนอาหารลงไปจริงๆ แต่ก็ต้องสามารถให้คำอธิบายที่เกี่ยวกับรสชาติ และคุณสมบัติของอาหารได้ด้วยนะครับ รวมถึงข้อเสนอในการปรับปรุงสูตรอาหารเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แม้จะเป็นอาชีพที่ฟังดูแปลก แต่ก็มีความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพอาหารสัตว์เลี้ยง เพราะจะต้องทำงานร่วมกับนักโภชนาการและนักวิทยาศาสตร์ทางอาหาร เพื่อสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ ที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ต่อคุณภาพของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ 4. ผู้เชี่ยวชาญด้านสี อาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านสีเป็นศาสตร์ที่มีการผสมผสานระหว่างทฤษฎีสี วิทยาศาสตร์ จิตวิทยาสี และการประยุกต์ใช้สีในด้านต่างๆ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสีจะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสี เพื่อช่วยให้ลูกค้าหรือองค์กรบรรลุเป้าหมายที่ต้องการในอุตสาหกรรมต่างๆ โดยจะต้องทำงานในหลากหลายชนิดของอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมแฟชั่น การออกแบบภายใน การผลิตสีไปจนถึงอุตสาหกรรมยานยนต์และเครื่องสำอางด้วยนะครับ ซึ่งอาชีพนี้มีส่วนสำคัญในการสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์และบริการ รวมถึงการสร้างอัตลักษณ์ที่ชัดเจนให้กับแบรนด์ต่างๆ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสีจะต้องมีตาที่ไวต่อความแตกต่างของเฉดสี แยกความแตกต่างของสีที่คล้ายกันได้อย่างแม่นยำ และเข้าใจปฏิกิริยาของสีภายใต้สภาพแสงและสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน นอกจากนี้ยังต้องมีการติดตามเทรนด์สีในระดับโลก วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค และคาดการณ์แนวโน้มสีที่จะได้รับความนิยมในอนาคตด้วยนะครับ ดังนั้น อาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านสีจึงเป็นมากกว่าการเลือกสีที่สวยงาม แต่จะเป็นการใช้สีเพื่อเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร การสร้างความรู้สึก เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในเชิงธุรกิจของอุตสาหกรรมต่างๆ นั่นเองครับ 5. ธุรกิจเช่าคุณลุง นี่อาจเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันสักเท่าไหร่นะครับ โดยอาชีพนี้คือธุรกิจเช่าคุณลุง หรือที่ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่า ออสเซนเรนทัล ซึ่งบริการนี้เปิดโอกาสให้ผู้คนได้สามารถเช่าคุณลุง เพื่อมาเป็นเพื่อนแก้เหงา ให้คำปรึกษาและการทำกิจกรรมต่างๆ ได้ด้วยนะครับ โดยธุรกิจนี้เริ่มต้นขึ้นในปีค.ศ. 2012 โดยคุณทาคาโนบุ นิชิโมโตะ ซึ่งต้องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับชายวัยกลางคนในสังคมญี่ปุ่นที่มักถูกมองข้ามหรือมีภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดี อีกทั้งยังต้องการพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกเพศทุกวัยที่รู้สึกโดดเดี่ยวหรือต้องการเพื่อนร่วมรับฟังด้วยนะครับ ซึ่งหลักๆธุรกิจนี้ก็คือการให้บริการเช่าผู้ชายวัยกลางคนที่มีประสบการณ์ชีวิตที่สูงเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่การเป็นที่ปรึกษาปัญหาชีวิต การพูดคุยเป็นเพื่อน ไปจนถึงการช่วยเหลืองานที่ต้องใช้ประสบการณ์เป็นพิเศษด้วยนะครับ โดยคุณลุงต่างๆที่ทางบริษัทให้เช่านี้จะต้องผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวด มีประวัติที่ดี มีทักษะการสื่อสารที่ดี และมีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ โดยเหล่าคุณลุงพวกนี้มักจะถูกเรียกใช้บริการในหลายโอกาส เช่น การให้คำปรึกษาเรื่องการทำงาน การเป็นตัวแทนของคุณพ่อไปในงานแต่ง หรือแม้แต่การสอนทักษะชีวิตให้กับคนรุ่นใหม่ ซึ่งบริการนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคม ที่ผู้คนต้องการความเข้าใจ คำแนะนำ และการสนับสนุนทางด้านจิตใจจากผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตที่มากกว่านั่นเองครับ 6. อาชีพรับจ้างทำบุญ อาชีพรับจ้างทำบุญ เป็นบริการที่เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่อาจมีข้อจำกัดทางด้านเวลา การเดินทาง หรือไม่สะดวกไปทำบุญด้วยตัวเองนะครับ โดยบริการนี้เปิดโอกาสให้เหล่าคนได้ทำบุญผ่านตัวแทน โดยผู้รับจ้างจะทำหน้าที่ในการจัดพิธีการทางศาสนาทั้งหมดแทน โดยผู้ให้บริการจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนไปทำบุญตามวัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามความประสงค์ของผู้ว่าจ้าง โดยผู้ให้บริการต้องมีความรู้เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนา ประเพณี และข้อปฏิบัติต่างๆ อย่างถูกต้อง รวมถึงยังต้องมีความซื่อสัตย์สูง เพราะจะต้องจัดการกับเงินทำบุญของผู้ว่าจ้าง นอกจากนี้ยังต้องมีการบันทึกภาพและวิดีโอเป็นหลักฐานด้วยนะครับ อีกทั้งยังต้องสามารถอธิบายรายละเอียดการทำบุญให้กับผู้ว่าจ้างทราบ และบางครั้งอาจจะต้องเตรียมเครื่องไทยทาน ดอกไม้ธูปเทียน หรือสิ่งของทำบุญต่างๆ รวมถึงการนำคำบูชาและคำอธิษฐานจากผู้ว่าจ้างไปกล่าวในพิธีด้วยนะครับ เพื่อให้ความปรารถนาของผู้ว่าจ้างได้ถูกส่งไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขานับถือนั่นเองครับ และถึงแม้ว่ามันจะมีบางมุมมองที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความศรัทธาในอาชีพนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการทำบุญ แต่มีข้อจำกัดทางด้านเวลาหรือการเดินทางนั่นเองครับ 7. อาชีพนางเงือก อาชีพแปลกๆที่เรากำลังจะพูดถึงนี้อาจเป็นฝันของหลายๆคนเลยนะครับ นั่นก็คือการเป็นนางเงือกมืออาชีพ โดยอาชีพนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างทักษะการว่ายน้ำขั้นสูง การแสดง และความสามารถในการสร้างความบันเทิงใต้น้ำนะครับ ซึ่งผู้ที่จะประกอบอาชีพนี้ได้ จะต้องผ่านการฝึกฝนเป็นอย่างหนัก ทั้งทางด้านการดำน้ำ การกลั้นหายใจใต้น้ำ และการเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม ในชุดหางนางเงือกที่มีน้ำหนักมากๆเลยนะครับ โดยจะมีการแสดงในสถานที่ต่างๆ เช่น ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ สวนน้ำ งานอีเวนต์พิเศษ หรือแม้แต่ในงานเลี้ยงส่วนตัว และนอกจากจะต้องมีทักษะในการว่ายน้ำที่ดีแล้ว นางเงือกมืออาชีพจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ท้องทะเล ความสามารถในการเล่าเรื่องราวต่างๆ และให้ความรู้แก่ผู้คน โดยเฉพาะเด็กๆที่เข้ามารับชมนะครับ นอกจากนี้ก็ยังต้องคอยดูแลรักษาอุปกรณ์ประกอบการแสดง เช่น ชุดหางเงือก เครื่องแต่งกาย และยังต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ แม้จะเป็นอาชีพที่ดูเหมือนกับเป็นเทพนิยาย แต่ก็ต้องให้ความทุ่มเท และความเป็นมืออาชีพขั้นสูง ในการสร้างความมหัศจรรย์ให้กับผู้ชมที่ได้พบเห็นนะครับ 8. นักกอดมืออาชีพ อาชีพนักกอดมืออาชีพ คือการให้บริการกอดและการสัมผัสทางกายภาพแบบบริสุทธิ์ใจ เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของมนุษย์ เช่น การลดความเหงา ความเครียด และความวิตกกังวล โดยมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่าการที่ได้สัมผัสจะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นหลั่งสารออกซิโทซิน หรือฮอร์โมนแห่งความรักออกมา ซึ่งช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและสร้างความรู้สึกที่ปลอดภัยได้ ฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆสำหรับบางคน จนทำให้เป็นช่องทางที่ทำให้เกิดเป็นอาชีพนักกอดมืออาชีพขึ้นมา โดยคนที่จะทำเป็นนักกอดมืออาชีพ จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการกอดที่ให้ผู้อื่นรู้สึกอบอุ่น หายหดหู่ หายเหงา ลืมความเจ็บปวดทางใจ ช่วยปลอบคนที่มีปัญหาสุขภาพ และคนที่ต้องการการปลอบเป็นพิเศษจากคนที่แปลกหน้า และถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยอมจ่ายเงินเพื่อเลือกบริการจากนักกอดมืออาชีพนั่นเองครับ ซึ่งนักกอดมืออาชีพระดับโปร นอกจากจะทำให้ผู้คนที่ถูกกอด หรือคนที่ว่าจ้างสบายใจตามที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้ว พวกเขายังสามารถทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการใหม่ได้อีกครั้ง จนทำให้นักกอดบางคนมีงานมากจนล้นมือ ถึงขนาดที่ว่าต้องกอดคนตั้งแต่เช้าไปจนถึงค่ำเลยก็มีนะครับ แถมบางคนแค่กอดทางไกลด้วยการวิดีโอคอลก็ยังมีเงินค่าจ้างอีกด้วยนะครับ 9. นักดมกลิ่นมืออาชีพ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ดูแปลกมากๆเลยนะครับ อย่างเช่น อาชีพนักดมกลิ่น ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสในการแยกแยะกลิ่นต่างๆอย่างละเอียด โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับน้ำหอม เครื่องสำอาง อาหาร ไปจนถึงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ซึ่งนักดมกลิ่นจะต้องผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวด เพื่อพัฒนาความสามารถในการจำแนกกลิ่นนับพันชนิด นอกจากนี้ยังต้องดูแลสุขภาพร่างกาย และรักษาประสาทสัมผัสด้านการดมกลิ่นของตัวเองให้ดีอยู่เสมอด้วยนะครับ โดยนักดมกลิ่นจะทำงานในห้องที่มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นเป็นพิเศษ เพื่อเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการทดสอบกลิ่น ซึ่งมักทำได้เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆของแต่ละวัน เพื่อคงความแม่นยำในการดมกลิ่นเอาไว้ให้ได้มากที่สุด โดยอาชีพนี้จะต้องมีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงในการฝึกฝนเป็นอย่างหนัก แม้จะดูเหมือนกับเป็นงานเฉพาะทาง แต่ก็เป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในอุตสาหกรรมต่างๆ มากๆเลยนะครับ 10. อาชีพผู้ไว้ทุกข์ในงานศพ อาชีพผู้ไว้ทุกข์ในงานศพ หรือที่ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกกันว่านากิบิโตะ เป็นอาชีพที่มีมาแต่โบราณ โดยเฉพาะในแถบเอเชีย เช่น ในประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน ประเทศอียิปต์ ประเทศอินโดนีเซีย ไปจนถึงอีกหลายประเทศในยุโรปเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพนี้จะได้รับการว่าจ้างให้เข้าร่วมพิธีงานศพในฐานะผู้ไว้ทุกข์ โดยมีหน้าที่ในการแสดงความเศร้าโศกและร้องไห้ เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความอาลัย และแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของผู้วายชน ซึ่งผู้ที่จะประกอบอาชีพนี้ได้ จะต้องมีทักษะในการแสดงความเศร้าโศกได้อย่างสมจริง ทั้งการร้องไห้ การพูดคำไว้อาลัย และท่าทางที่สื่อสารถึงความเสียใจอย่างเหมาะสม ซึ่งไม่เพียงแต่ต้องมีทักษะการแสดงเท่านั้น แต่ยังต้องเรียนรู้พิธีกรรม และขนบธรรมเนียมของงานศพในแต่ละวัฒนธรรม รวมถึงการวางตัวอย่างละเอียดอ่อน และถึงแม้ว่าอาชีพนี้จะดูแปลกสำหรับหลายคน แต่ในบางวัฒนธรรมก็มีบทบาทที่สำคัญในการสะท้อนให้เห็นถึงความเคารพและความสำคัญที่สังคมมอบให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นเองครับ 11. อาชีพรับจ้างนอนหลับ อาชีพรับจ้างนอนหลับ หรือที่เรียกว่า professional sleeper อาจเป็นงานในฝันของหลายๆคนเลยนะครับ เพราะแค่นอนก็สามารถที่จะหาเงินใช้ได้แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในวงการวิจัย และการพัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการนอนด้วยนะครับ ซึ่งการนอนนั้นจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกควบคุม และมีการติดตั้งอุปกรณ์วัดคุณภาพการนอน เพื่อที่จะได้เก็บบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับคุณภาพของการนอน ความรู้สึกเมื่อตื่นนอน และผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้น และบางครั้งก็อาจมีการทดสอบในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน หรือการทดลองให้นอนในเวลาที่ต่างกัน เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลที่หลากหลาย และถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นงานที่ง่าย แต่คนที่จะทำอาชีพนี้ได้ จะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถนอนหลับได้ง่ายในทุกสภาพแวดล้อม และยังต้องสามารถเขียนคำบรรยายความรู้สึกและรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการนอนได้อย่างละเอียด เพื่อจะได้นำข้อมูลไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งอาชีพนี้แสดงให้เห็นว่าการนอนไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่ยังสามารถทำเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้ และยังมีประโยชน์ต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และงานวิจัยต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ 12. แฮกเกอร์แบบถูกกฎหมาย แฮกเกอร์แบบถูกกฎหมาย หรือที่รู้จักอีกชื่อหนึ่งว่าแฮกเกอร์หมวกขาว หรือจะเรียกว่าเป็นนักทดสอบในการเจาะระบบก็ได้นะครับ โดยพวกเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ที่ต้องใช้ทักษะในการเจาะระบบเพื่อป้องกันและเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับองค์กรต่างๆ ในขณะที่แฮกเกอร์หมวกดำจะเป็นผู้ที่เจาะระบบเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว เช่น การขโมยข้อมูลหรือการทำลายระบบ แต่สำหรับแฮกเกอร์หมวกขาว จะได้รับการอนุญาตจากเจ้าของระบบ เพื่อให้ทำการโจมตีได้อย่างเต็มที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการค้นหาช่องโหว่และจุดอ่อน ที่อาจถูกโจมตีได้จริงจากพวกแฮกเกอร์หมวกดำ จากนั้นก็จะต้องจัดทำรายงานเพื่อนำเสนอแนวทางในการแก้ไขให้กับบริษัทผู้ว่าจ้าง ซึ่งคนที่จะทำอาชีพนี้ได้จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ เครือข่าย และการเขียนโปรแกรม และยังต้องเข้าใจเทคนิคการโจมตีในรูปแบบใหม่ๆอยู่เสมอด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังต้องเป็นคนที่มีจริยธรรมสูง ในการเข้าถึงข้อมูลสำคัญขององค์กร และต้องรายงานปัญหาที่พบเจออย่างละเอียด พร้อมเสนอวิธีการแก้ให้กับผู้ว่าจ้างด้วย ปัจจุบันอาชีพนี้เป็นที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเนื่องจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เพิ่มขึ้นในยุคดิจิทัล เพราะฉะนั้นอาชีพนี้จึงเปรียบเสมือนกับเป็นผู้พิทักษ์ที่ช่วยปกป้องข้อมูลสำคัญขององค์กร และผู้ใช้งานจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับอาชีพเหล่านี้ที่เราได้นำมาเสนอให้ได้รับชมกัน มีอาชีพไหนที่ถูกใจคุณเป็นพิเศษจนอยากจะไปทำดูบ้างไหมครับ ถ้ามีก็สามารถพูดคุยกับเราที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับบาย